ณวันนี้ครูขอเรียกร้องสิทธิ์ของครูก็คือการร้องเรียน นะคะ ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการเขตพื้นที่คนเดิมนะคะแล้วก็คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาสอบสวนครูทั้งหมดนะคะที่ ทำหนังสือ และส่งคนมา คุกคามแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงครูโดยทุกครั้ง ที่ไปสอบครู ต้องค้นกระเป๋าเทกระเป๋า ต้องล้วงกระเป๋าเสื้อ ให้เอาข้างในออกว่าเราได้บันทึกเสียงหรือไม่เวลาครูถามหาหนังสือ จากตรงนั้นตรงนี้เขาบอกว่าไม่มีแต่ทุกครั้งขอค้นดูเอกสารของครูหมดเลย บังคับให้ครูเอาเอกสารที่ครูร้องเรียนไปให้เขาทุกคน และเวลาอยู่ในห้องตรวจสอบ ครูเป็นผู้ถูกสอบ ถูกกล่าวหาครูมีสิทธิ์จะอ่านและทบทวนคำให้การของตัวเองก่อนที่จะเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแต่ คณะกรรมการชุดนี้ที่สอบสวนครูกลับให้อ่านให้ครูฟัง แล้วบังคับให้ครูเซ็น ในทุกครั้งที่สอบสวนครูตั้งแต่สวหนึ่งถึงสวหกที่สั่งลงโทษ ครูไม่เซ็นเพราะว่าสิ่งที่เขากล่าวหาครูครูไม่ได้เป็นแบบนั้น ครูขอสู้ตามกติกา นะคะ ยังไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะไม่ตรวจสอบทุจริตแต่กลับแกล้งครูครอบครัวทุกช่องทางเอาทุกคนมาขู่ เอาสพมมาขู่ นะคะจับครูขัง นะคะปิดห้องเข้าห้องสำนักงานไม่ได้ นะคะนอกจากนั้นยังไม่พอปิดกั้นครูทุกอย่างไม่ให้ เมื่อสั่งลงโทษงดค่าเงินเดือนครูเรียบร้อยแล้วไม่ให้ครูกู้สหกรณ์แฟน ก็กู้ไม่ได้ให้ทุกคนในจังหวัดเชียงรายที่ค้ำประกันให้ครูโดยเฉพาะครูในโรงเรียนไปถอนค้ำปิดประตูครูทุกทางดิสเครดิตครูทุกทาง เสร็จแล้วพอครูกู้ไม่ได้ ครูและครอบครัวไม่มีทางไปบ้านไม่ได้ส่ง รถคืนบริษัท รถอีกคันเอาไปจำนำมอเตอร์ไซค์ขายแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่ลูกรักที่สุด ครูต้องมาขายเพื่อสู้สิ่งนี้ ครูร้องขอไปที่กสจจังหวัด ให้เอาครูออกนอกพื้นที่เพราะว่าครูถูกคุกคามไปโรงเรียน เขาตัดน้ำตัดไฟห้องอนุบาลไม่ให้ครูเข้าห้องสำนักงาน ครูขอไปทางไหนเขาก็บอกว่าไปกสจกสจก็บอกว่าไม่มีอำนาจหน้าที่ไล่ให้ครูไปศูนย์ดำรงธรรมพอไปศูนย์ดำรงธรรมก็ไล่ให้ครูมาที่กสจ สุดท้ายครูไม่มีที่พึ่งที่พึ่งเดียวของครูก็คือ ปปชเชียงราย ครูจึงขอไปที่ปปชเชียงรายว่าครูขอออกนอกพื้นที่เพราะว่า ตอนนี้ ครูออกบ้านไม่ได้สถานการณ์ที่รุนแรงช่วงปีหกหนึ่ง หกสอง ครูต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านกับลูก รถไม่มี แต่แฟนก็ต้องไปทำงานตามปกติที่ร้องเรียนค่ะ ที่ร้องเรียน ศึกษาธิการจังหวัด
ยกยกขึ้นมายกต่อต่อขึ้นมา
ศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็ผอ.เชียงรายเขตสี่แล้วก็คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งให้สอบสวนครูนะคะ ของผอ.เขตและก็ พวกนะคะคือนิติกรของเขตพื้นที่ ที่นอกจากไม่ยอมตรวจสอบแล้วยัง ยัดเยียดข้อกล่าวหาอื่นแล้วก็เขียนกลั่นแกล้งให้ครูได้รับโทษในเกี่ยวกับเรื่องทุจริตนะคะ หนังสือ ขอความช่วยเหลือคุ้มครองพยานให้ออกจากนอกพื้นที่ โรงเรียนบ้านรองเชียงแรงซึ่งครูไม่ได้เขียนย้ายไปตั้งแต่ต้นนะคะซึ่งเขตสี่บังคับให้ครูเขียนย้ายไปลงที่นี่ แต่ปปช ที่คุ้มครองนะคะแล้วก็ นิติกรของสปทบอกว่าครูได้คำสั่งปปชคุ้มครองนะคะครูไม่ต้องเขียนย้ายค่ะ แล้วสิทธิ์ของครูได้ลงที่ โรงเรียนอนุบาลบ้านดอนตันแต่กลับ มี คนไปรายงานตัวแทนครูนะคะตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ ซึ่งการรายงานแทนตัวครูในครั้งนี้
มัน
มัน
แทนกันด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ไม่ได้
ก็ผิดตั้งแต่รายงานตัว
ค่ะ
กระบวนการรายงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาทำไม
การเท็จขึ้นมาเนี่ย
โอ้โอ้ไทยเลยกัน
จะตัวเบอร์หน้าเขาเด้อเลยเนอะ เออ
ครับ คืออันนี้อันนี้อันนี้คือใครฮะ
คือนิติกรเขต รองผอเขตแล้วก็นิติกรทั้งสองคนที่ว่าบังคับให้ถอนเรื่องทั้งหมดอะค่ะ
ที่ไป
อันนี้ก็คือ
อันนี้หลักฐานที่เรา
ไปลงพื้นที่แทนที่ครูเอาประกอบข้อร้องเรียนนะคะว่า ครูร้องเรียนมาถึงศูนย์ดำรงธรรมให้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของพวกนี้ แต่ศูนย์ดำรงธรรมเชียงรายอะถอนเรื่องหมดเลย ทุกที่ ครูก็ไม่เข้าใจว่า ครูเป็นผู้ร้องทุกข์ ทำไมเขาถึงมีสิทธิ์ศูนย์ดำรงธรรมอะที่พึ่งของประชาชนอะถึงไปถอนเรื่องร้องทุกข์ของครูได้ เขา ส่งรถเห็นไหมคะส่งส่งผู้รับเหมาซึ่งเป็นเป็นนอมินีของเชียงรายเขตสี่ค่ะไปซ่อมแซมซ่อมแซมแก้ไขงานที่ครูร้องเรียนไปนะคะสเปคของไงคะเพราะว่าครูถามไปครูร้องเรียนไปสิบหกเรื่องใช่ไหมคะเรื่องนี้ปรากฏว่าในช่วงที่ครูร้องเรียนอะ เขตสี่นอกจากไม่ตรวจสอบแต่กลับแก้ไขเอกสารแล้วก็ส่ง ส่ง ผู้รับเหมาอะค่ะไปแก้ไขงานเปลี่ยนแปลงงานซึ่งในตรงเนี้ยครูมีบันทึกวิดีโอหมดเลยแล้ว เนี่ยค่ะ
ทรุดโทรมขนาดนี้เลย
ทรุดโทรมถึงขนาดนี้ค่ะเนี่ยค่ะ จะปัดให้ดูนะคะชาวบ้านนะคะเปิดเทอมมานะคะน้ำท่วมนะคะส้วมเต็ม อ่างูอยู่บนหลังคา เห็นไหมคะชาวบ้านพ่อหลวงมาพัฒนาตลอดนะคะ อ่าฝนฝนฝนตกนะรั่วสนามเด็กเล่นรั่วหมดเลย ไปไม่เคยให้แต่ซ่อมแซมผอ.ขอไปแก๊กเดียวสร้างสหกรณ์โรงเรียนขายมาม่าต้มให้เด็กๆ เอาเงินงบยากจนเด็กไปสั่งซื้อชุดพละ แจกเสื้อ ขายกางเกงให้เด็ก อันนี้ มันมันมันไม่ใช่อะค่ะ ประโยชน์งบหลวง งบอุดหนุนเด็ก งบซ่อมแซม มันต้องลงสู่เด็กใช่ไหมคะสหกรณ์โรงเรียน เป็นส่วนข้างนอก ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเลยแต่ทำไมคุณถึงมีงบซ่อมแซมและสร้างสหกรณ์และขายของให้เด็กได้